เออ
ของแม่
อ๋อบ่แจ้งครับครับ
ลูกมันจะเอาแล้วเลย เอออยู่ดีมีสุขเนอะ คิดการงานนั้นได้ขอสำเร็จลุล่วง เพื่อสู่ความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งสองคนสองลูกสองเต้าที่ขอพ้นจากภัย เพื่อพ้นจากเวรเว้นจากโรค เพื่อมีอายุมั่นยืนยาวขอจะไปเจ็บไปเป็นอะไรอย่างแม่นว่าเจ็บเป็นอยู่ขนาดนี้ก็มือมันพุทธหายไปมือมันขับถ่ายออกไป ขอให้อยู่ดีมีสุขต้องมีเป็นแน่ขอมีอายุวันนะสุขะและปณิธานธนสารสมบัติต้องสุขของลูกทั้งสองต้องจะมีปัญญาแจ่มแจ้งที่หลีดังกับพระมุนีตนประเสริฐเลิศเลิศยิ่งกว่าโลกโลก ข้าเป็นคาถาไว้ว่าโอมสัพพะสัพพตาสัพพทุกขาสัพพะปัญญาสัพพะโลคาวินาศตุเต ชายสิทธิฐานังลาภังโสติภะยังสุขังพลังอายุวันโนจะโภคังโมติจัญญาสวาสตาวสาวาสิทธิภวันตุเตภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโค วินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทานาสีนิสานิจังมุทธาปจานิโยจตาโลธรรมาวัฏันตุอายุวันโนสุขังพลัง
เออ
สาธ
ดีมีสุขคุณสองเด้อ
ุ สาธุ